บอกว่ารถที่ขับผ่านเลย
สรุปได้ขี้ไหมเนี่ย ไม่ได้ขี้ ไม่ได้ขี้เลย
ไหนอย่าตูดดิ
พี่ผมเข้าไปขอขี้โรงเรียนไม่ได้ขี้ไปแล้ว
พี่บอกแล้วน้ำเต็ม วันนั้นน่ะพี่อันไปกันบ้านอ่ะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอ่ะ
คนเยอะเกินไม่กล้า
มันกลัวตด
มันหมุนก็เป็นโดนัทเลยเฮ้ยคนต่อแถวยาวเหลือเกิน
ไม่รู้ไม่รู้
สวัสดีครับผมฮะ ตอนนี้ เราอยู่กันที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมครับก็ จะไปเดินดู อะไรอะไรสักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม ครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะก็จะ ไปเดินดู ตรงเวทีนะครับผมสักแป๊บหนึ่งนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็ เตรียมของมาขายเยอะแยะเลยนะครับผม สวัสดีพี่พัทราพัทราวัฒน์นะครับผม ไม่เจอนานเลยนะครับผม นะช่วงนี้ขายของครับผมครับ ไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่ครับผม
แก้ไขกลับไปตั้งต้นที่สามปีทำให้กฎหมายมันเข้าที่เข้าทาง เพราะประเทศไทยนั้นบอบช้ำคนที่เขามีเสรีภาพแสดงความคิดเห็น ก็ถูกจับกุมคุมขัง ถูกทำลาย จนประเทศไทย เสียหายทางด้านภาพพจน์ประชาธิปไตยเสรีภาพถูกนานาชาติเขาลดลำดับมาเรื่อย
ๆพี่บอยครับผม
ไปต่างประเทศ ไปแนะนำตัวนะครับ I come from Thailand เขาฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้มันไม่ทันดูหรอก
ถามอยู่หลายรอบเขาไม่รู้จัก เขาบอกว่า I come from กลาแลนด์เท่านั้นเขาบอกรู้จัก มันเป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น
ประชาชนก็
ก้าวไกลเขาพยายามทำเป็นความกล้าหาญเป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง ที่จะต้องไปแก้ไขกฎหมาย
ห้าร้อยกว่านะครับเกิน เกินห้าร้อยคนอยู่นะครับผม ครับตรงนี้ก็แบบเป็นบริเวณหลังเวทีนะครับผมก็ พักทานข้าวอะไรกันนะครับผม
เพราะฉะนั้นวันที่สิบสาม สวและพวกซากเดนเผด็จการศักดินาทั้งหลาย เขาได้ทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชน เขาได้ทำลายกระบวนการนิติบัญญัติของรัฐสภา
ฮะ
นั่นคือการกลับมาของระบอบทรราช
คนดังคนดังเนี่ย
เพราะฉะนั้นที่เราดีใจว่าไอ้ตู่มันไปเนี่ย มันเล่นละคร ไอ้สัตว์ พอมันไปปุ๊บกกตโผล่มาเลยครับ วันที่สิบกรกฎาคม สิบกรกฎาคมประชุมด่วนเลยมีอยู่สองคณะเขาเรียกว่าคณะที่กำลังรวบรวมหลักฐานตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งกับคณะที่รวบรวมมาตรามาตราแปดสิบสอง
นี่อะไรส้ม
คณะนี้บอกว่าผมทำไม่ทันครับ
ฮะ
กิฟส้ม
กิฟส้มกิฟส้ม
เอาเดี๋ยวนี้เอาวันนี้เขาก็รีบสรุปไปนะครับ
ส่วนมากก็จะเป็น
ยังไม่ทันเรียกนายพิธา
แฟนคลับของ
ให้มาให้การข้อเท็จจริงตามกระบวนการ
ก้าวไกลนะครับผม นะส่วนมากจะเป็นแฟนคลับของก้าวไกลนะครับผม
ของการไต่สวนและการสืบหาข้อเท็จจริง
นะครับ
วันจันทร์ที่สิบเอ็ดกกตมีมติทันที สมองหมาปัญญาควายทันทีเลย มีมติ
ตรงนี้จะย้อนแสงมานิดนึงนะครับ
ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญประชุมกันสิบสองแต่ทำท่าดีเอ้ยเพิ่งรับยังไม่รู้เรื่องรับไปก่อน แต่สิบเก้าวันนี้ มีมติ
นี่นะนักข่าวครับผม
ให้พิธา งดการปฏิบัติหน้าที่ เป็นเงื่อนไข ให้ทั้งหลายทั้งปวง หมายความว่า สิ่งที่ประชาชน ปรารถนาจะเห็นพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี มติมหาชนต้องการเห็นก้าวไกลเพื่อไทยและแปดพรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาล สะดุดหยุดลงโดยทันทีทันใด พี่น้องครับ
ผมคิดว่านะถ้าเกิดว่า
ประเทศไทย
สว
เราอาจจะ
มาจาก
ลุ้นถูกหวยได้นะ
การเลือกของประชาชนเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า
แต่จะลุ้นขอความเป็นธรรมจากสภาจากหน่วยงานความยุติธรรม
น่าจะผ่านได้ง่ายนะครับ
จากตุลาการเป็นไปไม่ได้
ฮะ
มันประเทศเหี้ยอะไรของมันเนี่ย และพี่น้องครับ
ด้านบนนู้นนะครับก็จะมี
คนจนไปขูดเลข ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสลุ้นถูกหวยเช่นกัน
ป้ายนะครับผม นายกพิธา
แต่จะหาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไม่ได้เพราะมันถูกกระทำย่ำยีจนเละเทะเหมือนในปัจจุบันนี้
ฉันทา ฉันทามตินะครับผม
เราจะหาความถูกต้องใดๆไม่ได้เลยสำหรับประเทศกาลาแลนด์แห่งนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง
โอ้ยเอาเครื่อง
วันนี้ประชุมทั้งวัน
เอาเครื่อง
ก็เถียงกันอยู่คำว่าวาระกับยติ
ปั่นไฟใหญ่มาเลยนะเนี่ย
ไอ้ฝ่ายนั้นไม่ต้องหัวไม่ต้องบอกแล้วครับ อ้าปากก็เห็นไส้ติ่ง มันไม่มีอะไรเลยที่พูดออกมาทั้งหมด เพราะเขาก็บอกแล้ววาระคือการวาระเลือกนายกรัฐมนตรี วันนี้เถียงกันทั้งวันว่าไม่ใช่มันคือยติทางกฎหมาย สุดท้ายก็สรุป ไม่มีมติ ไม่มีความเห็นเลย แต่ที่แน่ๆพิธา ต้อง งดการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ได้เป็นสส ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลก็อยู่ในสภาพที่มีแนวโน้มถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน รับกันได้ไหมเนี่ยพวกเราทั้งหลาย โกรธไหม เกลียดไหม สู้ไหม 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 เขามีรถถังนะกลัวหรือเปล่า เขามีปืน เอ็ม สิบหก นะ เขามีประยุทธ์จันทร์โอชา เขามีนะ สู้ไหมครับพี่น้อง เอาละครับนี่แหละครับ ทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องครับ เรากำลังดำเนินการทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องประชาธิปไตย ที่เรามาชุมนุมครั้งนี้ก็เพื่อปกป้องประชาธิปไตย เพื่อให้ประชาธิปไตยของเราเดินทางต่อไปได้ พี่น้องครับอย่างที่เรียนให้ทราบ เราก็จะเห็นความผิดปกติ ไม่ได้เป็นไปตามทำนองคลองธรรม ศาลรัฐธรรมนูญ กลายเป็นกลไก
เอาไม่ไปเดินแล้วเหรอ
ที่สังหารประชาธิปไตย
นึกว่าจะเดินเดินมาแค่เนี้ย
ทำลายรัฐบาลประชาธิปไตย
นึก
คนแล้ว
นึกว่าจะเดินเดินมาแค่เนี้ย
คนเล่า พี่น้องครับ เราก็จะเห็นนะครับ
ฮะ
นู่นปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พวกศาลทั้งหลายก็กลายเป็นกลไกทำลายรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เวลาไอ้พวกเหี้ยพวกหาทำรัฐประหารศาลไม่ เห็นไหมครับนี่คือปัญหาของประเทศนี้ ยึดอำนาจพฤติกรรมเป็น